ว
ดังดอกบัว
ยกขึ้นเหนือหัว
ยกขึ้นเหนือหัว
บูชาพระพุทธ
บูชาพระพุทธ
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
ใส่บาตรพระสงฆ์
ใส่บาตรพระสงฆ์
จิตใจจำนง
จิตใจจำนง
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
มุ่งตรงต่อความร่ำรวย
มุ่งตรงต่อความร่ำรวย
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
อันใกล้นี้เถิ
อันใกล้นี้เทิน
นอันความร่ำรวยเพราะว่าเอาเองเด้อพอย่านพวกเจ้าพอรู้จักว่าเจ้าต้องอยากได้อยู่แล้วล่ะ
สาธุ
พอก็เรียกว่าให้มันถึงใจเลยนะ5-6 เดือนมันนี่ปากเคยมันว่าเป็นจริงๆมันก็เลยให้มันรวยกว่าคนนั้น นั่นสอนท่อ ไอ้บัตรมาแล้วความก็กลัวคุณนายสาธุบอกจะเสาติดเกีย
<laughs>
ใจเย็นไปตายก่อนนี่ครับใจเย็นเนี่ยนะ ครบ22เสาวันนี้อาตมาสร้างศาลาใหม่เมื่อนั้นนะสี่เลนต่อไปนี้นี่หลังไม้ยกขึ้นนี่ใส่หลังคาเก่า1.2 ล้านหลังคาเก่าแต่ไปตีแล้วตอนนี้เหล็กไม่ได้หรอก1.2 ล้านจะยกเสาบีมสูงให้มันสูงสมบูรณ์น้ำท่วมก็ต้องยากเป็นศาลาหนีน้ำตอนนี้ได้ก็ภาพตะกี้เดินผ่านไปละม่อมกับแม่ประนอมได้แล้ว2 ต้นต้นละ20,000 บาทแต่ว่าแม่ทอดทั้งบ้านเราไง ย่อมเบียกุลบางไหนเนาะแม่นกเนาะคือกลมหนากุซูกาซาเนาะ ตกต้นลำไยลำไยไปขายสิบรวยเลยวะ ย่อมมีกุลกันนี่คนนั้นแน่นอนเลยวะนะ3-4 คนร่วมกันคนละต้นก็ได้
แยกประสาทไม่ออกกันนี่
ฮะ อะไรบอกโอ้ <laughs> แค่นั้นเด้อผู้ใดจะเป็นเจ้าภาพฝากไว้ฝากหัวใจน้อยๆของพระองค์น้อยๆจอยๆดำๆเตี้ยๆสูงๆไปในอ้อมอกอ้อมใจของญาติโยม ครับนิมนต์ครับครูบาอาจารย์ครับนิมนต์ด้านนี้ก่อนนะครับหน้าอุโบสถครับผมมาเลยครับผมออกรับบัตร อันแรกนาย หลวงพ่อหน่อยตะกร้าเงินล้านใครจะใส่จตุปัจจัยใส่ลงไปเลยโยม2 บาท 3 บาทใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ดอกไม้ทุกเทียนใส่นี่นะ เสียหน่อยบ้านห้วยปาน มากับ แม่บ้านโยมชบาภัยวันนี้มาใส่บาตรเดินก่อนเลยเสียหน่อยข้าวอาหารใส่ในบาตรส่วนจตุปัจจัยใส่ในตะกร้าเงินล้านพี่มหานาวานำล่องแล้วตั้งที่เห็นนั่นแหละ ทีนี้ลูกศิษย์มายืนใส่บาตรตรงนี้ใส่บาตรเสร็จแล้วจะได้รีบไปดูที่ถ่ายบาตรพระเตรียมหรือยัง
เอาแล้วเสียหน่อยมาแล้วเสียหน่อยมาแล้วน่ะ
เตรียมแล้วเนาะโอเคใส่บาตรก่อนครับนิมนต์ครับ ท่านอาจารย์
สาธุ
พระครู สุวิธานศิลวัฒน์ท่านพระอาจารย์ใครพรรษามากก็นำหน้าเลยครับอาจารย์ด็อกเตอร์เรามาด็อกเตอร์พระมหาปริทัศน์ปริทัศโน บางคนไม่รู้จักหรอกไม่รู้จักอาตมาก็ไม่รู้จักหรอกเมื่อคืนนี้จะขึ้นเทศน์ขี้แตกกลับบ้าน เนี่ย เจ้าหน้าที่มูลนิธิ นะทางหลวงกู้ภัยทางหลวงนี่เด้อสุดนี่เด้อโยมเด้อเห็นอะไรไปหาพลรถ ซอยในทุกเรื่อง หันงูเข้าบ้านก็จับออกเอาเอง พอดียานงู <laughs> เวลาไปแจกน้ำท่วมเวลาไปช่วย คนพิการติดเตียงก็ไปแจกด้วยกันนะก็รู้จักกัน รับปากมานำลงทานมาด้วยนะวันนี้นะทีมงานใหญ่มาเลยใช้ได้เลยนะยกโต๊ะยกเก้าอี้คุดถังจริงๆภาคเช้าบอกว่าโอ้คนเข้ามาหน่อยเนี่ยทำเนี่ยอาตมาก็พอใจแล้วแต่ว่าไฮไลท์งานอยู่ที่ 3:30 ครูบาอาจารย์หลวงพ่อวิไลหลวงพ่อบุญมาก็จะเดินทางมาครูบาอาจารย์จะเดินทางมาเจริญพุทธมนต์เช้าวันนี้ให้ใส่บาตรใส่บาตรเสร็จแล้วไปรวมกันที่หลังโรงครัว แล้วจะไปถวายโรงครัว ไปถวายโรงน้ำปานะ ต่อไปว่าได้หิวน้ำมากินอยู่นี่จนนั้นโรงครัวก็จะฉลองยกไปฉลองมันบุญกฐิน สาราน้ำปานะแล้วก็จะมีนางรำอย่าเพิ่งกลับนะเตรียมถุงให้เรียบร้อยแล้ว มีเงาะมีลำไยมีทุเรียนมีส้มโอมีทุกอย่างหน่อไม้แม่กำพองยังมีเลยนะนำมาตั้งแต่วันแรกเลยโยมแม่กับโยมพ่อโยมมาเลยข้าวเก็บหัวเก็บเมียขับรถโอเวอร์แมนเมียเก็บหัวขับรถ
ลืมกล้อง ลืมกล้องไลฟ์สด ไปนู่นแล้ว สมอง
สลับหน้าที่กันแล้ว
ไปหมดแล้วเนี่ย
คนมาให้พี่น้องก็ได้กินจะอิ่มหนำสำราญ หลังจากนั้นจะแจกทานผลไม้ให้โยมกลับไปบ้านทุกคนเลยแจกก้อนเลยมาต่อจากนั้นก็พักผ่อนตามอัธยาศัย3 โมง 9:30 น.
ยายออกให้แม่หน่อย
พระสงฆ์ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์เจริญพุทธมนต์
ขยับหน่อยขยับหน่อยค่ะ นะ
และก็ทักษิณานุปทานทำบุญอุทิศให้หลวงปู่เจ้าคุณพระศรีรัตนาจารย์หลวงปู่เจ้าคุณคำพา
เดี๋ยวขอตั้งกล้องหน่อยค่ะ
ให้โยมพ่อสุรสิทธิ์แอกอ้วนพ่ออาตมาโยมแม่ทองจันทร์แอกอ้วนแม่อาตมาแม่แท้ๆตายไปแล้วนะแล้วก็จะอุทิศให้ท่านแล้วก็ญาติโยมผู้อุปถัมภ์อุปถากทุกท่านญาติธรรมทุกคนและจากนั้นก็คณะสงฆ์ก็
ตั้งกล้องก่อน
พิจารณาบังสุกุลก็คือทักษิณานุปทานเสร็จแล้วญาติโยมก็ รับพรจากคณะสงฆ์คณะผู้เป็นเจ้าภาพถวายผ้าไตรนะเป็นเจ้าภาพเอาไว้คณะเจ้าภาพผู้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะใครยังไม่ถวายก็จองได้นะที่กองอำนวยการ เจ้าหน้าที่หายไปไหนไม่รู้นะตอนนี้ใส่บาตรอยู่นะจองได้ใครจะเป็นเจ้าภาพรายการต่างๆหลังจากนั้นก็คณะสงฆ์ให้พรประพรมน้ำมนต์ก็ คณะสงฆ์ สงน้ำ จริงๆวันปีนี้เป็นปีแรกที่มาอยู่เนี่ยอาตมาอนุญาตให้สงน้ำเพราะว่าเห็นพี่ชายแนะนำว่าสงแน่สงแน่ อย่างหน่อยคนมาสงน้ำเขาเดี๋ยวเอาเงินใส่ขันให้ได้สั่งอยู่เลย อย่างหน่อยก็10 100ก็ได้ปูนถุงหนึ่งเด้อเฮ็ดแน่ตี้เฮ็ดแน่ตี้อ้ายคอยอ้ายคอยเป็นผู้ว่าเพราะอ้ายคอยเฮ็ดมาแล้วเมื่อนั้นโยมใส่ได้อยู่ประมาณ200มั้ง ปีนี้จริงๆแล้วเป็นการขอขมาโยมอันเงินก็อยากได้อยู่ดอกมาสั่ง <laughs> ฉะนั้นที่ว่าแปลกใจว่า อันนี้นั่งออกโทรทัศน์ดังๆนี่นั่งกอกขึ้นมาวัดนี่เพราะเจ้าวัดติดหนีหลายก็เริ่มมานะ อันมึงเราว่าติดหนีมึงเอ้ยนักเทศดังน้อยใหญ่ไปก็ยัง <laughs> ก็เลยว่าเจ้าวัดติดหนีหลายแปะโป้อย่างเดียวโอ้ย5 ปีมานี่เบิดเกือบนั่น นี่กระทาอยู่เนี่ยทาแม่นกทาแม่ฮอบแม่หยังอยู่เนี่ยเสาต้นนึงเนี่ย แต่แม่ละม่อมก็ไปแล้วนะ หนึ่งต้นแล้วพร้อมทีมงานลูกหลานทุกคน แม่หมอประนอมก็เพิ่งหายป่วยก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนั่นแหละที่ยังไม่ออกก็ไม่ว่าให้พ่อจะพวกออกเนี่ย แต่นั่งรับแบบเบื้องหน้าสลอสแลโอ้ยขนาดคันล่ำได้หาเงินจะหาเงินมาซอยอยู่ แต่ว่าเขาก็ค่อยจ้างมาไปไกล แต่ว่าจะได้งามมือนี้มือเดียว มือธรรมดากันคนละยุหนาดำๆอยู่หนาเต่าไฟกุลา อยู่น้ำมัวน้ำกวน อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ไม่เป็นไร กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูปริยัติภัทราภรณ์ ด็อกเตอร์เป็นประสงค์ประธานสงฆ์ออกรับบิณฑบาตเก็บภาพเด้อสวยๆนะโยมเด้อ อย่างเนี้ยประนอมก็ยิ้มนะตอนนี้ ลูกศิษย์ กรม กู้ภัยทางหลวงเข้าไปโอ้พี่อุ๋ยสารวัตรมาช่วยกันมาทุกท่านผู้ชายมาทีนี้ประกบเลย3 รูปต่อ1 องค์เต็มเมื่อไหร่เข้าไปเนี่ยบาทน้อยๆของเจ้าคณะอำเภอเนี่ยแล้วก็พระครูวิบูลย์ธรรมวงศ์บาทน้อยๆกระเพาะบาทลูกจันทร์เรียกบาทลูกจันทร์ ของอาจารย์ประเสริฐใหญ่หน่อยไม่เป็นไร อันนี้ชื่อประเสริฐไม่ธรรมดาเนี่ยจ้างแล้วเนี่ยเสียบแทงสมองปัญญาทุกตักทุกตัก อันนี้รูปนี้ขลังมากอยู่ป่าหิมพานต์แล้วเนี่ยขลังมากยิ้มเมื่อไหร่เนี่ย โยมขึ้นต้นไม้ทุกทีเนี่ย อันนี้ผู้มีบารมีพระผู้ใหญ่อันนี้พระผู้ใหญ่น้ำหนักไม่ต่ำกว่า100 โล เป็นพระผู้ใหญ่มาหลวงตามา ค่อยๆเดินนะจามาจ๊ะจริงจามาจ๊ะจริงจาไป ก็หากินน้ำพุเฒ่านี่ล่ะ หากินน้ำพุเฒ่า จามาจ๊ะจริงจา อาจจะช้าเด้อครูบาอาจารย์ไม่ต้องรีบนะครับผม ลูกศิษย์ผู้ชายคนหนึ่งไปเตรียมน้ำ แล้วก็ผ้าเช็ดไปลูกหนึ่งเด้อพ่อน้องฝ้ายไปเตรียมน้ำล้างเท้าตักใส่น้ำไปเลยใส่ขันก่อนขึ้นศาลาน้ำปานะไปจะให้ครูบาอาจารย์ขึ้นไปแล้วก็ถวาย บิณฑบาตเสร็จนำบาตรครูบาอาจารย์นะครับ เก็บไว้ที่นี่ก่อนตั้งไว้ในศาลาก่อน แล้วก็กราบนิมนต์ท่านล้างเท้าเลยนะผู้ชาย ผู้หญิงก็ส่งน้ำผู้ชายก็เช็ดเท้าล้างเท้าขึ้นสู่ ศาลาไปถวายศาลากันก่อนนะโยมนะถ้าศาลาน้ำปานะข้างหลังผู้ใดไปจีนี่ของดีให้ คันพระว่าจะถือของไปยังสินะ ว่าไม่แล้วซะ ใครจะให้แล้วตอนสงน้ำ โอ้ วันนี้มีแต่คนสวยๆไป เตรียมน้ำเลยเด้อเตรียมน้ำล้างเท้าครูบาอาจารย์ผ้าเช็ดด้วย หาผ้า เดี๋ยวอาตมาไปหาผ้ามาให้ ผ้าเช็ดเท้าครูบาอาจารย์ เอาบุญกับท่าน วันนี้มีโรงทานก๋วยเตี๋ยวทั้งวันนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะถวายเพลงพระด้วยนะโรงทานก๋วยเตี๋ยวของสูตรศรีละพระราราม ขอบคุณหลายๆวัดที่ส่ง มาให้ ทั้งที่ ส่วนน้ำดื่มอะไรที่หลายๆอย่าง พี่น้องไปตื้อใส่บาตรก็น้องพี่น้องคนละก้อนไปน้อย ไปใส่บาตรโอ้โห อยู่ใส่อยู่เห็นมากัน ช้าๆไม่ต้องรีบนะครับครูบาอาจารย์ ออกรับบิณฑบาตโปรดศรัทธาญาติโยม เป็นธรรมเนียมของพระตอนเช้าว่าเวโปรดเวรยสัตว์อย่าเสียเวลาเป็นการงานในวางความตื่นแต่เดือดตื่นแต่สองมือส่วนเป็นแต่งาน ใครกี่ข้างก็พ่ออยู่พ่อเขียน อันคนสุดท้ายลูกน้องถือเนี่ยเด็กวัดเด้อ ชื่อบี้ เด็กวัดวัดอาตมามีเด็กวัดเนี่ยชื่อบี้ใช้งานได้ทุกงาน เจ้าบี้ อันนี้ผ้าเช็ดเท้าเช็ดน้อยเช็ดน้อยใส่ทุกอย่าง เอาไป อันนี้น้อยเอาไปเช็ดเท้าพระครูบาอาจารย์ผ้า ขึ้นเลย
ร้อนมาก
ผู้ชายรับบาตรครูบาอาจารย์ไปตั้งไว้ในศาลาเด้อโชคโชคเอาผ้าไปให้โยมหน่อยขึ้นศาลา เอาไปดูสิ อ๋อเอามาเลย ญาติโยมแสดงว่าถือเก้าอี้มาที่มาข้างหลังเด้อ ถือเก้าอี้มาข้างหลังเลยมาตามมาตามมา กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับ เราจะถวายศาลาน้ำพระนคร เดี๋ยวถ้าพี่มาตุ๊กตุ๊กเดียว เอาละนั่งนั่งมาต้องทรมานหน่อย เอาไหม